สวัสดีเพื่อนๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันอาทิตย์วันหยุดแบบนี้นะฮะหลายๆคนหลายๆครอบครัว นะครับก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับหลายๆคนหลายๆทีมนะฮะก็มี ปาร์ตี้ เฮฮาปาร์ตี้นะครับลาบก้อยซอยจุสนุกสนานกันไปครับสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เองก็อยู่ที่เขาค้อครับก็ไม่เหงาครับ เพื่อนเยอะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆต่างชาตินะครับ บางคนก็ตัวสูง บางคนก็ตัวเตี้ยครับ บางคนก็เป็นคนโสด บางคนก็ลูกหนึ่งครับผมบางคนก็ลูกสองนะครับ บางคนก็ลูกดก เอ่อไม่เหงาครับ อยู่กันแบบนี้ครับ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันไปครับ แล้วเพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยนะครับ วันนี้ ทำอะไรกินกันครับ